สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องแม็กบางปะกงนะครับนี่ก็จะพาพี่ๆมา แนะนำเหรียญรุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อทองมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเรียกว่าเหรียญโภคทรัพย์นะครับหรือว่าในวงการนักสะสมเนี่ยจะเรียกว่าเหรียญกลมอุดมทรัพย์นะครับ พี่ๆพอจะคุ้นหูพอจะเคยได้ยินกันมาบ้างไหมครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปี 2518 นะครับโดยจะแบ่งเป็นเนื้อทองคำสร้างตามจำนวนผู้สั่งจองเนื้อเงินนะครับจำนวน 375 เหรียญเนื้อนวโลหะ 1,075 เหรียญเนื้อทองแดงลมน้ำตาล รวมกันแล้ว 4,870 เหรียญนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเนื้อทองแดงอาจจะแบ่งด้วยกันเป็น2บล็อกด้วยครับจะมีบล็อกคอขีดบล็อกคอตรงนะครับอย่างเหรียญนี้นะครับจะเป็นบล็อกคอขีดนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้และเหรียญนี้นะครับจะเป็นบล็อกคอตรงนะครับ บล็อกคอขีดกับบล็อกคอตรงเนี่ยก็จะมีจุดที่แตกต่างกันประมาณ3จุดนะครับส่วนบล็อกคอขีดเนี่ยก็จะมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับ ส่วนเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนี่ยจะมีแค่บล็อกคอขีดเท่านั้น ส่วนด้านหลังเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ออกแบบได้สวยงามมากๆนะครับช่างเกษม มงคลเจริญนะครับเป็นผู้ออกแบบ ครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีการทำเก๊ออกมาเยอะนะครับ ไปเดินสนามไป เดินตลาดพระเครื่องเนี่ยก็ดูให้ดีๆนะครับ ถือว่ารุ่นนี้ถอดพิมพ์ออกมาได้เหมือนมากนะครับ
ขายแน่เหรอ ขายเท่าไหร่
500,000
ลดหน่อยได้ไหม
เฮียจะให้เท่าไหร่
500
กวนตีนเลย
จริง
ราคาพระนี่นะ
ราคากรอบ ไม่เอาไม่เป็นไรนะ
พี่ๆท่านไหนมีนะครับอยากจะให้ดูก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักข้อความมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มาเป็นกำลังใจรับชมให้นะครับขอบคุณครับ